และขออนุญาตเรียน ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิค
เรามีการแข่งขันใน ระดับจังหวัดนะครับและปฏิบัติของสถานศึกษาก็คือ ให้นักศึกษาทุกคนนั้น เล่นกีฬาดังนั้นสิ่งที่เราได้คิดได้ทำในส่วนนี้ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับวันนี้เป็น ต้องการเชิดชูเกียรตินะครับนักนักกีฬา นะครับประเภทต่างๆซึ่งเราคาดหวังว่าเมื่อเราเริ่มต้นในส่วนนี้ให้เข้าไป นะครับของสถานศึกษาต่างๆและเราการแข่งขันกีฬานะครับ สิ่งที่เราจัดจังหวัดขอนแก่น นะครับเราได้ เห็นความพร้อมการแข่งขันกีฬาในระดับชาติครั้งนี้นั้น ก็เพื่อให้ได้มีส่วนเข้ามาร่วมในการจัดการแข่งขันกัน ตนและผู้มีเกียรติในที่นี้ก็คือว่า อยากจะขอความกรุณาช่วยกันสนับสนุนความรู้นะครับแล้วก็นำความรู้ไปประกอบไปคต ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการให้เขามีจิต
ครั้งที่สิบนะคะจะได้ ฟัง
อาชีวศึกษาขอนแก่น โดยการนำที่หนึ่งมาจนถึงครั้งที่เก้าโดยได้ร่วมเป็นคณะทำงาน ของอดีตผู้อำนวยการพจน์ศิวพิษโยลีตามที่ท่านพิธีกรได้กรุณาแนะนำว่าครั้งที่หนึ่งนั้นเราเกิดอย่างไรครับขออนุญาตท้าความเป็นวันเกิดกรมก็ให้มีกิจกรรม กีฬา
แข็งค่ะเป็นงานกีฬานะคะแอคแบบเข้มแข็งนะคะ
อ่ะ ของใคร
อาชีวะเกมเชียร์
ท่านวินิจฉัย หนึ่ง
ต้องผ้าทั้งจังหวัดเอาหมด อ่า
เอาใหม่นะลูก
หนึ่งสอง
สามสี่ เมืองแคนเกม